Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Svākkhāto bhagavatā dhammo.
Svākkhāto bhagavatā dhammo.
Dhammaṃ namassāmi.
Dhammaṃ namassāmi.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho.
Saṅghaṃ namāmi.
Saṅghaṃ namāmi.
Namo
tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Supaṭipanno
bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti.
สงฆ์ใดสาวกศาสดา
รับปฏิบัติมา แต่องค์สมเด็จภควัน เห็นแจ้งจตุสัจเสร็จบรรลุทางที่อัน ระงับและดับทุกข์ภัย โดยเสด็จพระผู้ตรัสไตร ปัญญาผ่องใส สะอาดและปราศมัวหมอง เหินห่างทางข้าศึกปอง บ่มีลำพอง ด้วยกายและวาจาใจ เป็นเนื้อนาบุญอันไพศาลแด่โลกาย และเกิดพิบูลพูนผล สมญาเอารสทศพล มีคุณอนนท์ อเนกจะนับเหลือตรา ข้าขอนบหมู่พระสรา พกทรงคุณานุคุณประดุจรำพัน ด้วยเดชบุญข้าภิวัน พระไตรรัตน์อัน อุดมดิเรกนิรัสสัย จงช่วยขจัดโพยภัย อันตรายใดๆ จงดับและกลับเสื่อมสูญ
Bāhuṃ
sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ, grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ, dānādidhammavidhinā jitavā munindo, tantejasā bhavatu te jayasiddhi niccaṃ.
ปางเมื่อพระองค์ปรมพุทธ
ทวิสุทธศาสดา ตรัสรู้อนุตตรสมาธิ ณ โพธิบัลลังก์ ขุนมารสหัสสะพหุพาหุวิชาวิชิตขลัง ขี่คีริเมขลประทัง คชเหียมกระเหิมหาญ แสงเสกสราวุธประดิษฐ์ กาลคิดจะร้อนราน รุมพลพหลพยุหปาล พระสมุทรทนองมา หวังเพื่อผจญวรมุนินทสุชินราชา พระปราบพหลพยุหมารมาเลืองมาลายสูน ด้วยเดชะองค์พระทศพล สุวิมลไพบูลย์ ธานาธิธรรมวิธิกูล ชนะน้อมมโนตาม ด้วยเดชะสัจจวจนา และนะมามิองค์สาม ขอจงนิกรพลสยาม ชัยสิท ธิทุกวัน ถึงแม้จะมีอริวิเศษ พละเดชะเทียมมาร ขอไทยผจญพิชิตพราน อริแม้นมุนินทร